จ้า
ครับโอ้เข้ามา
โด
เฮ้ย
นมีโดน
แต้มสามขึ้นนำอีกแล้วสั่ง
นาวา สวัสดีครับตอนนี้มากับพี่เชียงรายผู้ชายสายงัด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 นะครับวันนี้จะมาทดสอบเหยื่อตกปลาชื่อว่า
สวัสดีครับ
NAVA สูตรวันหรือนาวาสูตรหนึ่งนี่แหละก็ขับไปเรื่อยนะครับแถวนี้บ่อเยอะ ย่านลำลูกกาเนี่ยมีแต่บ่อปลาเคยไปเจอแถว64นะ
อารมณ์เสียอารมณ์เสีย
อารมณ์ไม่ค่อยดีบ่อนี้รู้สึกยังไงไม่รู้ เราก็เลยไม่ไปอีกเลยนะฮะ บ่อไหนเจ้าของพูดเพราะนะครับจะไพเราะเพราะพริ้งนะครับงานบริการดีเราก็จะไปที่นั่นนะฮะเจอกันเราพร้อมจะรีวิวให้ทุกท่านนะรีวิวมันไม่ได้ตกฟรีนะเว้ย
รีวิวนี่ก็ไม่ได้ตกฟรีนะ
ไปจ่ายตังค์นะ
จ่ายตังค์ตลอดนะ
ก็รอตามชมกันนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าบ่อเลยแล้วกันนะครับ
ทางเข้าครับผม เป็นบ่อตกปลาดั้งเดิม บ่อแรกๆเลยครับที่เชียงรายเรา ได้เคยมาตกไว้นะ เมื่อสมัย20 ปีแล้ว
โอเคเราไปตกปลากัน บ่อกำลังสวยเลยครับ ไม่กว้างไม่เล็ก โอ้โห
กิจกรรมมารยาทก็
คัน30 บาท มีเหยื่ออะไรมาใส่ได้หมดครับ
ไปได้หมด
นี่เลย นี่ครับ จากเพื่อนตั้มนะครับ FC ชาวเชียงใหม่ นะส่งเหยื่อมาให้เราเทสนะครับมาลองกัน ปลาขังต้องเอา
ปลาขังต้องเอาปลานิล ได้ทุกตัวต้องเอาทุกตัว
ปลานี้ ได้ทุกตัว ตัวเล็กๆไปได้
ไม่ห้ามปล่อย เดี๋ยวไม้แตกเราเก็บใส่ถุงไว้ก่อนนะ
ไม้แตกเอาเก็บใส่ถุงนะครับตอนนี้เราจะ ใช้เหยื่อนาวาหนึ่ง
นะเกลี้ยงแล้วนะเกลี้ยงพังนะเดี๋ยวจะหาว่าใช้ไม้แตกนะ
<laughs> จ้า
ครับโอ้เข้ามา ไฮเกรดเลยนะเนี่ยดูทางแล้วนะ ใช่ไหม
<laughs> เออ
ไฮเกรดเลยนะ
เออ ชัด
เขาบอกผสมน้ำใช้ได้เลยเหมือนกัน
เอาสักครึ่งก่อนนะอย่าไปใส่เยอะ
ครึ่งนึงก่อนนะ เดี๋ยวมันจะได้เยอะ
เออ เดี๋ยวซื้อปลาออกเยอะ
ขอ ครึ่งหนึ่งอ่ะสปิวหน่อย
สปิว
โอเค นี่ส่งตรงจาก import มาจากเชียงใหม่แล้วเนี่ย นะผสมน้ำ
ผสมน้ำไม่ต้องเหลวนะฮะแบบชุ่มๆแค่ชุ่ม
ใจเย็นสิต้องค่อยๆมาละโอเคแล้วเนี่ย โอเคไหมโอเคปะ
ได้ละเอาละ
ใส่หน่อยนึง
อ้าวเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราประกอบเบ็ดกันนะ มาตกกันเลย นี่ครับ เหยื่อนาวา <laughs> รู้กันได้ตัวหรือเปล่า ปลาเยอะนะ โอ้โห มาแล้ว ตัวไม่ใหญ่นะอันนี้เป็น เหยื่อของนาวาครับ นาวาต่ำ อ้าวไปเลยนะครับนาวา สงสัยลงปัน นั่นน่ะเอาแล้วนั่นเรียบร้อยครับโอ้ยนี่ไงนาวาว่าไง
นาวาหรือหมายแตกไม่รู้ใส่ไปสองขอ
อย่าไปใส่อะไรปนกัน
อย่าบอกว่าติดท้องนะ โอ้ติดท้อง
นาวาติดท้อง เฮ้ยติดคีบติดคีบ
ติดขี้วะ โอ้ฟาวเปล่าเนี่ย
นะอะไรจับเวลานะ1 ชั่วโมงนะเอา11 โมงนะ
นาวาหมดนะ
นาวานะ1 ชั่วโมงนะดูดินาวา1
นาวาล้วน
ชั่วโมงเป็นไง
เหยื่อนาวา นะครับกับ นาตั้มนะ FC เชียงใหม่ครับเขาตั้งชื่อว่านาวา สุดหนึ่งนะ
1 ชั่วโมงนะครับรอดู ว่าเหยื่อนาวาเป็นยังไง1 ชั่วโมง ตัวแรกเปิดหมานเมื่อกี้เป็นหมายแตกนะครับไม่ใช่นาวา <laughs> เดี๋ยวรอดูนาวา หยอกหยอกหยอก เรียบร้อยครับ นาวา นาวาอากาศเอก
นาวาก็ไม่ใช่ย่อยเลย
ยี่สกครับ เอ้ยไม่ใช่เลยนินโอ้โห นาวาก็ใช่ย่อยนะนี่ แม่งแดกที2 คอเลยเออคอเดียว นาวา แต่ชั่วโมงนี้จะกลับแล้ว นาวา มันมีแต่ปันนิน
โอ้ตัวนี้ใหญ ปากเลย แล้ว เฮ้ยต้องเอาที่ช้อนมาช้อนแล้วเลยโชค มีเขาไม่ดิ
เต็มขอเต็มปาก
เฮ้ยตัวใหญ่อยู่นะ
โชว์อันนี้โชว์ให้เขา
โชว์หน่อย
โชว์ให้หน่อย มาอีกแล้วครับ
งานครับ NAVA ครับวันนี้
NAVA ทำงานแล้วครับตอนนี้
NAVA เริ่มทำงานแล้วโอ้โด อย่าดิ้นกันอย่าดิ้น
โอ้โห
เรามาต้อง
4แล้วครับตอนนี้4 แต้มแล้ว
อีแต้มึง
โอ้โห
ยี่สกต้อง
เหยื่อนาวานี่กินแต่ปลานิลเหรอเหยื่อนาวาเอาแต่ปลานิลเหรอ
ตะกร้อ ยี่สกต้องตะกร้อ วังปนิน ยี่สกต้องตะกร้อแล้วก็
ย้ายหลุมดิ ย้ายหลุม ถ้ามันมีแต่หลุมปลานิลก็ต้องย้ายหลุม ไปนาวา ลุยต่อ
เขาจะมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
โดน
เฮ้ย
มีโดน
แต้มสามขึ้นนำอีกแล้วสั่งเลย เมื่อกี้จะได้แต้มสามสึก หลุด
มีปลานิล ปลานิลมาแล้วครับ NAVA มาแล้วนาวา เต็มปาก เด็ดๆครับจากนาวา ไซส์ ก็ กำลังดีนะ โอ้ผ่านมาแค่10 นาทีครับตอนนี้5 แต้มไปแล้ว ตกธรรมชาตินะต้องไปลองธรรมชาติไปทุกไม้ก็ งัดทุกไม้นะครับ นาวา มาแล้วครับโอ้โห
โอ้โหเซเว่นก็มา
<laughs> ก็เป็นการทดสอบนะครับเหยื่อนะครับของนาวา มาจากเชียงใหม่ครับ โคตรไกล ประมาณ700 กิโลครับมาถึงกรุงเทพ
700 โล
<laughs> ทดสอบกันไป เหยื่อนาวานะครับถ้าขายถุงนี้นี่ก็น่าจะถุงละโล อันนี้เป็นรุ่นพิเศษทดสอบเดี๋ยวยังไง
พิเศษ
หากมีการวางจำหน่ายนะครับตามท้องตลาดทั่วไปแล้วเราก็จะเรียนให้แฟนๆ สำหรับมือสปิวและก็ชิงหลิวนะครับ ปลาบ่อก็แน่นอนครับ 100% กินตอนนี้เขาให้ชื่อว่าเหยื่อตกปลานาวาสุดหนึ่งนะครับติดตามกันต่อครับ มาเลยโจโจะเลย โจะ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  โจะโจะบินเลย บินเหรอ บินเหรอ บินเหรอ
มันตอด
บ่อนี้น้อย ยี่สกน้อยครับ
ส่วนมากมันจะปลานิลกับปลา
ไหว
สวาย
<laughs> ยี่สกมีน้อยนะถ้ากินนี่ก็แสดงว่า ฟุกมากอ่ะ เดี๋ยวนาวามีโลโก้เจ๋งๆใส่ลงไปก็จำละ ขายได้แล้วครับ อนาคตสนใจครับติดต่อผ่านแอดมินเพจของครัวฮิมโต้งได้นะครับ เรามาลองหมายแตกกันด้วย สักช็อตหนึ่งหมายแตกเดี๋ยวหมายแตกจะน้อยใจ นิลโบ้นิลโบ้ หาทับทิมอยู่เหรอตกทับทิมนะนี่ <laughs> ถ้าไซโลนี่ทับทิมอร่อย
อะไรนะจะมาก่อน
ถ้าไซโลปลาทับทิมอร่อย
ทับทิมหายาก หาบ่อลงยาก
โอ้นี่ไงหมายแตกมาแล้วนี่เห็นไหม หมายแตกนะครับเนี่ยอันนี้คือหมายแตกนะจริงแล้วหมายแตกก็เจ๋งกันนะนี่ โห หมายแตกแจมมานิดนึง สุดยอดเหมือนกันแหละ เที่ยง5 นาทีครับตอนนี้เที่ยง5 นาที ผ่านไป1 ชั่วโมงนะครับ ใช้เหยื่อของ NAVA ก็ประมาณ10 ตัวนะครับ1 ชั่วโมงนะประมาณ10 ตัว นะ ก็วัดไม่ติดอีกนะครับ ไม่ใช่ว่า แต่ลงทุกไม้ก็เกือบได้ทุกไม้แหละครับ วัด
ต่อทุกไม้
ต่อทุกไม้ เหยื่อ NAVA นะครับ ตามกันด้วยนะ ตอนนี้เป็นช่วงทดลองนะครับ พร้อมด้วยเหยื่อไม้แตกนะครับผลงานวันนี้เท่าไหร่ละเฮียเท่าไหร่ละ
ไปขอเวลาอีก 1 ชั่วโมงใช่ไหม
ไหนดูดิยกผลงานดิ
นี่ครับ
โอ้โห
เต็มกระชัง
ว้าว นี่1 ชั่วโมงนะ1 ชั่วโมงกับอีก5 นาที นาตั้มก็มีทั้งเหยื่อนะครับแล้วก็เรือนะครับเรือมือสองนะติดต่อ หาเช่าซื้อ ได้นะกับ นาตั้ม สนใจก็ติดต่อมาใต้คอมเมนต์ได้นะครับ กินดีป่ะพี่ เหยื่อตกปลาของน้าตั้มนะครับเหยื่อ NAVA ส่งตรงมาจากเชียงใหม่ให้มา2 กิโล ตกไว้3 เดือนไม่หมดนะครับเนี่ย <laughs> 1 ชั่วโมงปลาที่ได้ก็ประมาณ10 ตัวนะครับถ้าตกบ่อมันก็อย่างนี้แหละ ปลาก็กินดีนะ ถ้าเจ๋งจริงก็ธรรมชาติ มีปลาก็ถือว่าได้ตัวนะครับก็อยู่กับเทคนิคของแต่ละคนด้วยนะครับในการตก นี่วัดไม่ติดก็หลายไม้เหมือนกันนะ
พ่อทำไมเขาได้หลายตัว
นี่
เขาได้หลายตัวเหรอ เขาอยากได้หลายตัว
เหยื่อ NAVA นะครับของน้าตั้ม
ตามบี้
สำหรับปลานิลที่ได้นะครับเหยื่อ NAVA นี่ก็
ตูด
ประมาณ10 ตัวนะครับของไม้แตกก็ลอง เซิร์ฟนิดๆนะครับว่ากินเหมือนกันหรือเปล่าก็ ไม่มีปัญหาครับกินเหมือนกัน 100%
ตามบี้
นะท่านใดนะครับที่สนใจเหยื่อนะครับตกปลาเหยื่อ NAVA นะครับของน้าตั้มนี่ก็เดี๋ยวรอ ลงตลาดนะครับถ้าลงตลาดแล้วเดี๋ยวเราจะแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบนะเพื่อนๆนะ แต่เหยื่อก็คงจะไปเทสที่บ่ออื่นอีกและก็หมายธรรมชาติด้วยนะครับ โอเคครับอย่าลืมกดถูกใจและกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับ Fishing Country นะครับดูว่าหมายหน้าเราจะไปที่ไหนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ